คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ NASA 619 Bigger Bass Bonanza ไปตามล่าลุงภาค 2 นะ ภาคแรกเป็น Big Bass เฉยๆ นี่ Bigger Bass งบ 16K เบ็ด 81 แล้วกัน ไปเขาบอกตามล่าปลาทองนะครับผมก็ไม่รู้ปลาทองเป็นยังไงนะ ยังไม่เคยเห็นหน้ามันเลย โอ้ยมาไวจังวะ มาดิ มาดิครับมาดิครับ เนี่ยปลาทองนี่ป่ะ 4,000 เท่า ถ้าได้ละมึง มาแล้วลุง1ตัว แจม งบเรามี 16K นะ ลุงออกมาดิวะ ติ้ง แบบนั้นแหละโอ้โห812ตัวครับ แซบบอกเลยดอกนี้แซบ มาไวอยู่ขาดลุงอีก2ตัว ติ้ง 1,200 2ตัวเสียดายติ้ง ไม่ติ้งอ่ะ จะหมดแล้วเฮ้ยรอบจะหมดแล้วเฮ้ย เรียบร้อยกูลุงไม่มา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชอบมาหลอกล่อนะ รอบสุดท้าย ติ้ง เอ้ยไม่ติ้งว่ะ 3,000 เองไม่เท่าไหร่ แต่ถือว่าบวกนะถ้าจะเลิกก็เลิกได้นะครับ ขึ้นไว้หน่อย90อะไรคือปลาทองยังไม่เห็นเลย ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อุ้ยปลาอย่างเยอะ กลับมาเท่าทุนแล้วครับ2ตัว อีกแล้ว2อีกแล้ว มาสัก8ตัวดิมีไหม scatter 8ตัว รอบ2เงียบเลย เข้าเนื้อแล้วนะ อยากได้ปลาทองอยากรู้ปลาทองเป็นยังไงขอให้เห็นก็ยังดี เฮ้ย ไม่เข้าอะไรเลย ผมว่าไม่ใช่ละขึ้นไป105เงียบสนิท แตกปะ1,890ครับปลา5ตัวเหมือน บุ๊กบุ๊ก เสียงเหมือนเราเอานิ้วดีดน้ำอ่ะเคยเล่นไหม นิ้วดีดน้ำให้มันดังบุ๊กบุ๊ก น่าจะรอดไหมเนี่ย ต้องรอดดิวะ แม่งล่อซื้อว่ะ โห10,000แล้วครับ มาดิมาดิ เธอ ตึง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 นั่นแหละมาเถอะ อีกตัวไม่มา มาปลาทอง จัดมาดิลุง ติ้ง เฮ้ยทำอะไรอ่ะ มันทำอะไรวะ อ๋อดึงลุงขึ้นมาแบบนี้ก็มีเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ มึงเห็นลุงเป็นปลาเหรอเบี่ยวเอาเกี่ยวมาเบ็ดเอาเบ็ดมาเกี่ยว เมกาวินไป 3,900 ครับ 4,000 ติ้ง นั่นแหละมาเรื่อยๆลุงมาเรื่อยๆ ติ้งต่อเลยครับ แบบนั้น พูดง่ายๆอยู่นานๆลุง โอ้ขาดตัวเดียวอ่ะมึงจะไม่ให้ก็เกินไปปะวะรอบเหลือตั้ง7รอบติ้ง ปลาอย่างเยอะ เอาละคอยดูนะความกวนตีนของมัน มาอยู่โอ้ย2ตัวด้วย แต่ราคาถูกว่ะ200เอง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ต่อเลยนะลุงนะ ผมอยากให้ลุงอยู่ต่อ ติ้งแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ โหรอบเหลือเยอะรอบเหลือเยอะ ติ้ง ทีมี 2,000 แล้วลุงไม่ออกนะ ติ้ง ไม่ติ้งไม่เป็นไรขาดแค่2ตัวครับจะได้ไปต่ออีก10รอบอ่ะ มันจะไม่ให้หรอวะ มันก็ไม่แน่นะ ติ้ง เอาแล้วไง มา ขาดตัวเดียวครับลุง ขาดตัวเดียวเองลุง เฮ้ยตอนนี้กลับมาเท่าทุนแล้วนะ ติ๊งติ๊ง2,600ก็มาแล้วไหนปลาทองวะ เฮ้ย5 รอบลุงมาขอ1 ตัว เอาแล้ว เอ้ย ลุงอยากกวนตีนรอบเดียว สงสัยไม่ได้ว่ะ ถ้าลักษณะนี้ติ้งดิ อย่างเยอะเลยปลา แม่งไม่ให้จริงๆ อุตส่าห์มารอตั้งนานแล้วนะ เอาไงดีวะ ไม่ลง ไม่ลงอีก เฮ้ย มึงจะลุ้นทุกรอบเลยเหรอ ก็ไม่ลงเหมือนเดิม อีกรอบมาเอ้าเข้าเลยมาโอเค กำลังว่าจะเร่งความเร็วคลิป ไม่ต้องละไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เนี่ยปลาทองมึงอยู่ไหน ขอดูหน่อย อ้าวลุงกูไม่มาสักตัวเลยทีนี้ เงียบเลยครับ มาแล้วหนึ่ง ติ้งโอ้ จบ เฮ้ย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  เหลือสองรอบ 3,000อยู่ แต่ไม่เห็นปลาทองครับ ไม่ติ้งด้วย มาสองตัวได้ไหม ถั่วอุ้ย5,000น่ะ ตัวเดียวยังไม่เห็นเลย พอ3 รอบแล้วฟรีเกม กด800แล้วกัน เผื่อเข้า ไม่เข้าอะไรเลยครับไปแยกย้ายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ